ตรงไหนก็นั่งได้เลยอยู่กับผมอะ
จานบอกนั่งตามสบาย นั่งตักได้ไหม
นั่งหน้าคุณเลยสิ เอาจุดประสงค์ก่อนจะทำการเช็คชื่อนะครับเดี๋ยวนี้เราจะทำงานนะครับงานชื่อว่างานบริการการไล่ลมเบรก
สวัสดีโซเชียลแคม
สวัสดีครับ Socialcam ครับผม
ไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรมากอยากให้รู้ว่ามีตัวตนเฉยๆนะเอา
คนรวมกลุ่มในโรงเรียนละ
นะครับ วันนี้นะครับนอกเหนือจาก ให้เวลาดูสาว3 วินาทีก่อนนะครับเดี๋ยวสาวเดินผ่านแป๊บหนึ่งเย้ ทีเดียวนะครับอ้าวนอกเหนือจากงานบริการการไล่ลมเบรกแล้วนะครับผมถามคุณเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้านนะเบรกมีไว้ทำอะไร
เบียบ
เอาไว้เหยียบฮุก ไว้ทำอะไร หยุดรถ เอาอะไรหยุดได้อีกอะรถอะนอกจากเบรก
เกียร์
เสาตีนพ่องดิ ตีนตรงไหนเสาไฟทำหยุดรถได้ไหมได้ผมเองตอนปวช 1กำลังเห่าเลยเมื่อก่อนเงี้ยปัดเลยขี่เทน่า ขึ้นภูหินล่องกล้ากันท้ากันกับเพื่อน ขากลับมึงกล้าปะละแวนดับเครื่องลงปะล่า กลัวมั้งมึงสอนให้กูรู้จักคำว่ากลัวหน่อยสิผมก็ซัดลงมาโอ้ดับเครื่องลงมาเลยกดค้างมาแล้วโอ้เจอเนินพิศวาสอยู่เนินหนึ่งนะครับโค้งสวยยาวๆเลยนะครับลองเบรก แต่ปุ๊บเอาไม่อยู่ครับรถมันมีแรงเฉื่อยมากแต่อีดอีดล้อตายจะสะบัดอย่างเดียวนะครับผมก็สามารถหยุดรถได้โดยการใช้กอกล้วย เรามีทักษะนะเราเป็นช่างอ่ะเพื่อนผมล้มอยู่3 คันล้มตามกันมาเพื่อนก็ล้มตัดสินใจล้มปุ๊บถลายทนโอ้ถลอกปอกเปิกหมดผมเป็นน้อยกว่าคนอื่นเนื่องจากไม่ตกใจผมก็เข้าตรงช่องที่มันต้นกล้วยมันขึ้นเอาช่องนี้ว่างกูซัดเลยมอง ไปนะครับรถก็ติดคาอยู่นะครับไม่เป็นไรด้วยนะครับแล้วก็สะดอกปอกเปิกกันบ้างถามว่าเบรกมีไว้ทำอะไรเอาไว้หยุดรถไว้ทำอะไรอีกชะลอความเร็วขับรถไปเอา เฮียเฮียไอ้โก้ไม่โก้เนี่ยเฮียตัดหน้าแล้ว ใช้หยุดรถเว้ยเพื่อป้องกันการเหยียบเฮียได้ด้วย ทำอะไรได้อีกอะเบรกอะ
โอ้ยดิ
ไว้ drift เว้ยเรื่อง drift เว้ย drift ในภาษาอังกฤษแปลว่าลื่นไถลนะนี่เซียน drift Championship radio control drift car เย้
พิษณุโลก อ่ะ
นี่มือหนึ่งระดับภาคแล้วผมจะบอกคุณได้เขาซ่อนตัวอยู่นะเขาก็เหมือนจอมยุทธที่ซ่อนตัวอยู่ในจอมปลวกนั่นแหละ แต่เขาเป็นระดับแชมเปี้ยนชิพของภูมิภาคนะผมจะบอกคุณให้แต่คนนี้นะครับแต่ไม่ใช่รถจริงนะเป็น radio control เป็นรถบังคับแต่เป็นรถแพงเป็นรถระดับที่เขามีการแข่งขันกันระดับประเทศนะครับอาจารย์เปาเขาก็มีทักษะในเรื่องของมุมล้อต่างๆนะครับเดี๋ยวถึงขั้นตอนของเรื่องมุมล้อให้อาจารย์เปาเป็นคนได้สอนเรื่องนี้นะครับแต่เรื่องผมก็จะสอนในเรื่องของการบริการเพราะเป็นช่างนะในฐานะที่คุณเป็น technician ไม่ว่าคุณจะเรียนหาอะไรมาก็ตามไม่ว่าคุณจะเรียนสูงมาอีกหน่อยไปคุมลูกน้องแต่สุดท้ายต้องทำเป็นไหมต้องทำเป็นไหมลูกน้องก็ให้คุยตายเลยนะครับของชำร่วยเลยลูกพี่ทำให้ดูดิก็เรียนมาเป็นทฤษฎีนะลูกพี่ครับคุย นี่คือความจริง เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเรียนไปถึงป.ตรีออกมาเป็นเจ้านายคนเป็นหาแล้วก็ตามแต่สุดท้ายต้องทำงานเป็น ผมเองก่อนจะตัดสินใจเรียนช่างยนต์เมื่อก่อนที่แม่ให้เรียนคอมพิวเตอร์ เรียนคอมพิวเตอร์ฮะลูกมือจะได้ไม่เลอะไม่เอาหนูจะเป็นช่างแม่ หนูจะเป็นช่างอะไรหนูใส่แว่นด้วยนะลูกหนูจะเรียนช่างถนัดเหรอหนูจะทำงานใต้ท้องรถได้เหรอก็หนูไม่ได้ใช้เบ้าตาเรียนนะแม่ ถีบหน้าไม่อีก เพราะนั้นในเมื่อคุณตัดสินใจเลือกเรียนในสาขาช่างยนต์ด้วยตนเองนะครับผมก็เชื่อว่าคุณคงจะทำในสิ่งที่รักที่ชอบได้
เอ็กลงยูไลท์แม่ง
นะครับผมเองผมอาจจะเก่งไม่เหมือนคนอื่นๆเก่งแม่งทุกอย่างเลยซ่อมเครื่องก็ได้เว้ยทำสีก็ได้ไม่ผมไม่ได้เก่งอย่างนั้นผมเก่งเครื่องล่างผมทำเครื่องล่างได้ผมก็หาแดกได้แล้ว นี่คือความจริงของงานวิชาชีพนะครับคุณไม่ต้องเก่งไปซะทุกอย่างหรอกครับคุณไปมองในท้องตลาดดูเลยตอนนี้ร้านถ้อยเสียอย่างเดียวแม่งอยู่ได้ไหม โคตรจะอยู่ได้เลยกูก็อยู่ได้ถ้อยเสียซ่อมเครื่องล่างลองขับรถเครื่องพังไปดิพี่ร้านท่อครับซ่อมเครื่องหน่อยไม่ได้เนาะ แต่ว่าทำเครื่องไม่ทำทำท่อเสียอย่างเดียวร้านเครื่องล่างอย่างเดียวอยู่ได้ไหมอยู่ได้ซ่อมคลัตช์ซ่อมเกียร์ซ่อมเบรกอย่างเดียวอยู่ได้ร้านทำสีอย่างเดียวอยู่ได้ไหมอยู่ได้ครับร้านหม้อน้ำมึงเอาไปเข้าทำสีสิครับคุยเฮ้ยครับคุย นั่นแสดงว่าวิชาชีพช่างยนต์นะคุณรู้สักอย่างเดียวให้มันเป็นเถอะนะครับมันหากินได้ในอนาคตนั่นเองวันนี้นะครับเรื่องเบรกวันนี้เราจะบริการไล่ลมเบรกนะครับเป็นระบบเบรกแบบที่ใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับเราเรียกว่าระบบเบรกแบบไฮดรอลิกก็คือการใช้ของเหลวการใช้ของเหลวในที่นี้ก็คือน้ำมันเบรกผมถือมามีแต่น้ำมันเบรกนะ มีแต่น้ำมันเบรกนะครับถามว่าถ้าเกิดเราจะบริการคลัตช์อะคุณครู มันมีน้ำมันคลัตช์ขายป่ะเราลองไปซื้อดิ เจ๊ ซื้อน้ำมันคลัตช์หน่อยคลัตช์พ่องเต้มีแต่น้ำมันเบรก นั่นแสดงว่ามีน้ำมันคลัตช์ไหมไม่มีมีแค่น้ำมันเบรกอย่างเดียวในโลกนี้นะครับมีแค่น้ำมันเบรกอย่างเดียวที่ใช้ในระบบไฮดรอลิกก็คือระบบคลัตช์ระบบเบรกเหตุผลที่เราต้องใช้ของเหลว เป็นเพราะอะไร
ใช้ของแข็งไม่ได้
ใช้ของแข็งไม่ได้ถูกต้องหนึ่งใช้ของแข็งไม่ได้ใช้อากาศได้เปล่า
ไม่ได้
ไม่ได้
เหตุผลว่าอากาศมันทำไมใช้ไม่ได้เฮ้ยจริงอากาศก็น่าใช้ได้นะเว้ย pneumatic ไม่ยังใช้อากาศเลยละ เหตุผลที่เราใช้อากาศไม่ได้ใช้ของแข็งไม่ได้ด้วยเหตุว่าอย่างอากาศมันเป็นอะไรมันยุบตัวได้ถูกต้องไหมมันยุบตัวได้คุณสังเกตจากปั๊มลมดิอากาศแม่งลอยอยู่ทั่วไปเราหายใจในอากาศ
จะใช้ยังเงียนมันเบรกไม่ดีอะ
เอาไปขังไว้ในปอดแล้วบางคนไม่ได้หายใจทางจมูกหายใจผ่านหลอดเล็กๆที่แบบ ไอ้เหี้ยอากาศภายนอกเยอะแยะเลยเข้าไปขังอยู่ในปอดเต็มหมดเลย ถามว่าอันไหนมี pressure หรือว่ามีความดันมากกว่ากันที่จะดูดเข้าไปเห็นในปั๊มลมล่ะอากาศลอยอยู่ทั่วไปลอยลอยลอยปั๊มลมทำงานดูดอากาศชุบเข้าไปอัดในปั๊มลมนั่นนั่นนั่นอากาศบอกกูเต็มแล้วไม่จริงมึงเข้าได้อีก ในปั๊มลมลองไปเปิดวาล์วเดี๋ยวเปิด แม่งแย่งกันออกเลยฟูดนี่คือความจริงเพราะฉะนั้นอากาศมันยุบตัวได้ไหมยุบตัวได้คุณลองน้ำดิน้ำไปขังในปั๊มลมดิ ขังแม่งให้เต็มเลยเต็มแล้วกูจะเอาเข้าไปอีกได้ปะล่ะ อัดแม่งเข้าไปไม่ได้ด้วยเหตุว่าของเหลวไม่สามารถยุบตัวได้นั่นเอง เพราะการเบรกต้องแม่นยำไหม เบรกคือชีวิตนะเว้ย เบรกคือชีวิตเพราะฉะนั้นถ้าเราพึ่งพาระบบส่งกำลังที่มันไม่แม่นยำ ตาย ปากเลือดอย่างเดียวก็ดูแล้วบุ้ม นะครับเพราะนั้นเขาจึงเลือกของเหลวมาใช้ในระบบไฮดรอลิกและทำไมต้องเป็นน้ำมันเบรกด้วยก็คุณสมบัติของน้ำมันเบรกไงครับไม่ทำปฏิกิริยากับยางไม่ทำปฏิกิริยากับโลหะไม่ทำปฏิกิริยากับอะไรเลยไม่เกิดฟองไม่เกิดฟองด้วยนะเมื่อไม่เกิดฟองนั่นก็หมายความว่าไม่มีออกซิเจนหรือว่าอากาศปะปนในระบบข
พี่ชัยเนียน
องเบรกนั่นเองนะครับของเบรกนั่นเอง
ว่าให้เกียรติเด็กมาก
โอ้ครูมันนอกอะดูสิมันก็ต้องมีสไตล์เดี๋ยวที่หน้าใส่ชุดลิเกด้วย
หายเรื่องไม่สอนน้ำปากเขา
แต่งตัวเข็มขัดสุภาพมากเนาะแก หน้าตาให้มันสุภาพก่อนพรุ่งนี้ได้ข่าวจะยืมห้องชั้นประชุมเหรอปกครองอะ
ครับผม
ติดทำหนังสืองั้นผมไม่ให้ผมล็อกแม่งนอก
ปุ๊บ
ถ้าใครอยากเข้าไปก่อไฟข้างในก่อไฟสูงกว่าเท้าอีก
หวานส่งไลน์ใจงูให้ไม่เห็นเหรอ
เห็นครับของผัดงูเห่าครับผมส่งสติ๊กเกอร์เยี่ยมไปของแดกนักหนากินงูเห่า
แต่มากแม่งลืม เส้นเมาออกเย่เลย
ไม่สงสารมันเหรอแล้วลูกเมียมันจะอยู่ยังไงอะกิน
มันจะกัดพี่พี่ไปฉีดยาย่ามันจะกัดพี่ไง
งูอะมันก็ไม่เลือกคนเลยเนาะ
อ่ะ
มันไม่กลัวดำฟันมันเนี้ยดำเนี้ยกัดอะ
มันไส้รอลำบักบัก
สงสารมันเนาะใครเคยกินงูเห่าบ้างชูมือครับ ดูเลยเนี่ย หลายคนผมเองผมชอบมัน
โกมถ่ายรูปเพื่อ
เอาลง
ชอบเรียน
นี่ลงโซเชียลแคม
ทีนี้มาถึงเรื่อง วันนี้นอกเหนือจากการบริการไล่ลมเบรกแล้วนะครับผมก็จะสอนในเรื่องของการไล่ลมคลัตช์ด้วยนะครับถามภาษาชาวบ้านทั่วไปคลัตช์ คลัตช์มีไว้ทำอะไรวะรู้จักไหมคลัตช์พูดดิโก้ คลัตช์ ไม่ใช่คลัตช์คุณนายพูดดิคลัตช์
คัส
no คุณคลัตช์
ครับ
คุณ
คัส
คุณครับ คลัตช์
วัส
คุณข้างหลังคุณฟันเยอะๆอะ คลัตช์ คลัตช์ คุณ มึงให้คุยครูเหรอ คลัตช์ พูดสิคลัตช์ เอาผมถามว่าคลัตช์มีไว้ทำอะไรเมื่อกี้ใครตอบอะไรนะ
ตัดต่อการส่งกำลัง
คลัตช์นะเว้ยไม่ใช่คัตเตอร์ คลัตช์ คุณบอกว่าตัดต่ออะไร
การส่งกำลัง
ตัดต่อการส่งกำลังคุณว่าอะไร ตัดต่อหรือตัดกำลังงานต่อด้วย เดี๋ยวโทรศัพท์ดัง